สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบสบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงบี้ก็ตื่นแล้วนะครับอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ออกไปซื้อข้าวนะครับที่เซเว่นนะครับก็ เอาผ้านะครับไปซักด้วยนะครับ ตรง บ้านดอนหวายนะครับหมู่บ้านดอนหวายตรงข้างทาง ที่กับถนนนะมันจะมีเครื่องหยอดเหรียญอยู่ตู้หยอดเหรียญซักผ้าอยู่นะครับก็ เอาไปซักผ้าตอนนี้ซักแล้วนะครับก็รอประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ก็พอดีแหละครับเดี๋ยวแมงกะบี้กินข้าวเสร็จนะครับแมงกะบี้ก็จะไปถ่ายหน้างานนะครับ ให้ FC ได้รับชมกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอกินข้าวก่อนนะครับผม ครับเราก็มากินข้าวกันนะครับทุกคน น้ำ ได้กล้วยหอมมาด้วยนะครับนี่ครับ เอามา2 ลูกเลยนะ ลูกละ9 บาท วันนี้เอาข้าวไรเบอรี่มาด้วยนะครับนี่ไรเบอรี่ อันนี้ผมไป เซเว่นตรงดอนหวายนะครับพอดีเซเว่นนี้มีกาแฟด้วยนะ โชคดีมากครับมีกาแฟด้วยไม่ได้กินกาแฟมา2 วันแล้วนะครับทุกคน ก็ไม่เป็นไรเนาะคือระหว่าง2 วันเนี้ยมันหา ร้านกาแฟที่เป็นกาแฟสดแบบนี้ไม่ได้เนาะก็เลยไม่ซื้อนะครับ ก็กินไข่ วันละ2 ฟอง อันนี้เอามาม่าเห็ดหอมมานะครับสูตรเจนะครับตัวนี้ เป็นมาม่าเจนั่นแหละครับเป็นเห็ดหอม ก็รสชาติจะออกไปอีกแบบหนึ่งเนาะจืดๆนิดนึงนะครับ ซอส ไข่ พอดีน้ำอีกขวดหนึ่งมันเป็นน้ำแข็ง FC นะครับ นะ ของทิชชู่อยู่นี่ <coughs> น้ำอีกขวดหนึ่งมันเป็นน้ำแข็งนะครับ ผมเปิดมาตอนเช้าอ้าวเป็นน้ำแข็ง แสดงว่าตู้เย็นมันน่าจะเย็นเย็นมากนะครับ ต้องปรับไม่ให้มันเย็นมากนะครับ กล้วยเนี่ยผมเอาไว้กิน ช่วงประมาณ บ่ายๆนะครับ เพราะว่าถ้ากินข้าวแล้วกินกล้วยเลยก็จะไม่ดี เพราะว่าถ้ากินผลไม้ที่หลังข้าวจะทำให้เกิดแก๊สนะครับ เพราะฉะนั้นก็กินข้าวก่อน คณะลิเกรู้สึกว่าไอ้ตรงเวทีเขาจะย้ายนะครับ เดี๋ยววันนี้จะได้รู้ว่าเขาย้ายไปตรงไหนนะครับ จะได้รู้นะครับ อันนี้ข้าว <coughs> ไรเบอรี่ครับ เมื่อกี้ข้าวกล้องแดง อันนี้ข้าวไรเบอรี่ ข้าวไรเบอรี่จะเป็นออกม่วงๆออกแดงนะครับ แล้วก็ไข่ สงสัยพรุ่งนี้ต้องซื้อไข่มาต้มเองมั้ง เขามีหม้อกาอยู่นะครับทุกคน อุ๊ย โอ้กระเด็นเลย วันนี้ผมใส่กางเกงยีนใหม่นะครับ นี่ กางเกงยีนใหม่ที่ซื้อที่หมอชิดนะครับ ตอนที่ไปกรุงเทพอะนะ ตัวนี้ นะครับ ซื้อที่หมอชิดมา เดี๋ยวถ้าเงินออกว่าจะซื้ออีก2ตัวนะ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นกางเกงทำงาน เพราะว่ากางเกงที่ใส่ทำงานเก่าแล้วครับ นะ กางเกงที่เราใส่ถ่ายคลิปเก่าแล้วนะครับ ซีดเลยนะครับ เป้าก็เริ่มไปแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลกินเจเนาะทุกคนเนาะนะครับ แต่ผมไม่ได้กินเจนะ <coughs> ถ้าใครเข้าเทศกาลกินเจมี9วันใช่ไหม ก็คือ เขาจะไม่กินเนื้อสัตว์เลย นะครับ ผักฉุนก็ไม่ได้นะครับ คือละเว้นเนื้อสัตว์ครับ อาหารเจ แต่ อาหารเจเป็นอาหารที่ผัดน้ำมันนะครับ โอ้โห น้ำมันเยอะ นะครับ น้ำมันเยอะ ถ้าถามว่าอร่อยไหม อร่อยนะครับ ผัดหมี่ซั่วนะ อร่อยสุดละ นะครับ ที่ผมกินนะ แล้วก็มันมีอีกหลายเมนูครับ ที่ เนื้อสัตว์เนี่ยเขาจะใช้เต้าหู้กับเนี่ยเต้าหู้เป็นหลักนะครับ ปลาร้าเจก็มีนะ ส้มตำแบบเจนะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่สารอาหารมันก็เยอะนะครับไรซ์เบอร์รี่ หมดแล้ว จะได้นี่น้ำไม่เย็นนะครับ เพราะว่าน้ำเย็นมันเป็นน้ำแข็งนี่ไปขอเข้ามาใหม่ กล้วยยังไม่กินนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแก๊สในกระเพาะนะครับ ถ้าเรากินเนี่ยมันก็จะมีลมเยอะนะครับ ทุกคน อันนี้เรื่องจริงนะ ผลไม้ควรเว้นจากการกินข้าวไปก่อน สักครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงแล้วค่อยกิน ก็จะเก็บตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอากล้วยแช่ตู้เย็น ได้ช้อนมีสแตมมาให้นะครับ ก็เก็บอันนี้นะครับ โอ้ไม่ได้กินกาแฟ2 วันนะครับรู้สึก ไม่กระปรี้กระเปร่านะแต่ก็ ผมเวลามันไม่มีก็ไม่กินจริงๆนะครับ ก็มันไม่มีอ่ะนะครับผมก็เลือกนะครับ ก็คือเราก็จะไม่กิน นะครับ เดี๋ยวผมเอากล้วยแช่ตู้ก่อนนะครับ เราก็จะเอากาแฟนะครับกาแฟมากิน นะครับ นี่ มีกาแฟกินนะครับวันนี้โอ้โหชื่นใจมาก ไม่ได้กินกาแฟมา2 วัน <laughs> วันนี้ได้กินแล้วดีใจจังเลย แต่เมื่อวานง่วงมากๆนะครับเพราะว่ามันเพลียตั้งแต่ตอนที่เราไปถ่ายแล้ว ลิเกเลิกตีสอง ตีสองนี่หมายถึงว่ารวมถึงการถ่ายรูปด้วยนะ จริงๆลิเกเลิกตีหนึ่งครึ่งแล้วเขาถ่ายรูปก็เสร็จก็ตีสองกลับมาถึงห้อง แล้วก็โหลดคลิปประมาณตีสามกว่าๆกว่าจะได้นอนนะครับ โอเคเลยทุกคนกาแฟดำของเซเว่น กาแฟดำนะครับทุกคนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ คือ <coughs> คำว่ากาแฟดำอ่ะไม่ใช่ว่ามันจะขมปี๋เลยนะเหมือนบอระเพ็ดอะไรประมาณนี้นะความรู้สึกไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นกาแฟเย็นใช่ไหมเวลาเขาชงน่ะ เขาจะชงแบบร้อนๆมาก่อน แล้วเขาก็เอาน้ำแข็งแล้วก็เทอันนี้ใส่ใช่ไหมครับ น้ำแข็งมันก็ละลายออกก็กลายเป็นน้ำเจือจางกับน้ำกาแฟที่ร้อนๆนะครับ ก็ทำให้ความขมนะมันลดน้อยลง ในความรู้สึกผมนะ ส่วน กาแฟร้อนที่เป็นกาแฟดำเนี่ย ถ้ากินตอนร้อนๆอุ่นๆอ่ะมันก็ มีความขมมากกว่าตัวนี้ มีความขมมากกว่ากาแฟเย็นนะครับในความรู้สึกผม นะครับผม โอเคเลยทุกคนนะฮะ ก็นะครับ <coughs> เสร็จจากตรงนี้นะครับ ก็แมงมี่ก็จะไปถ่ายหน้างานนะครับ ให้กับ FC ได้รับชมกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ